ตอนที่ 91 ต้นแบบรูปหล่อพ่อรวยยุคโบราณ เที่ยวนี้ผู้ที่นั่งเกวียนเทียวมันไปมีเพียง6คนเท่านั้นทว่าสัมภาระกองพเนินราวกับภูเขาขนาดย่อมทำให้กระบุงของหลินเว่ยเว่ยไม่มีที่วางนางจึงต้องยกมาวางไว้บนขาของตน เมื่อมาถึงหน้าประตูเข้าเมืองนางเฝิงได้ไปเจรจากับชายชราที่บังคับเกวียนว่าจะเพิ่มเงินให้เขาอีก2 อีแปะเพื่อให้เขาไปส่งพวกนางตรงหน้าร้านขายขนมชายชราผู้นี้ย่อมไม่ผลักไสเงินที่วางอยู่ตรงหน้าดังนั้นเขาจึงตอบรับอย่างง่ายดาย อาเถียนข้าเอาผลไม้อบแห้งมาส่งแล้วรีบให้คนออกมาช่วยพวกข้าขนเร็วหลินเว่ยเว่ยกระโดดลงจากเกวียนแล้วตะโกนเข้าไปในร้าน ทันใดนั้นก็มีชายหนุ่มในร้านออกมาต้อนรับอย่างสุภาพจากนั้นก็มาช่วยนางแบกกระบุงไม้ไผ่เข้าไปด้านในหลินเว่ยเว่ยกล่าวทักทายลูกจ้างคนนั้นอย่างสนิทสนมพี่อาหนิวต่อไปนี้น้าเฝิงจะเป็นคนมาส่งผลไม้อบแห้งแทนข้า นางแรงน้อยยกของไม่ค่อยไหวต้องรบกวนให้พี่อาหนิวช่วยนางเสียหน่อย อาหนิวเป็นชายหนุ่มที่มีบุคลิกเรียบง่ายและเป็นคนซื่อสัตย์เมื่อได้ยินนางกล่าวเช่นนั้นจึงตอบรับทันทีได้ไม่มีปัญหา หลินเว่ยเว่ยเดินเข้าไปในร้านก็เห็นว่าอาเถียนกำลังยืนรายงานให้คุณชายท่านหนึ่งที่สวมอาภรณ์สีน้ำเงินอยู่ดูเหมือนกำลังรายงานถึงสถานการณ์ในร้านนี้หรือว่าคุณชายท่านนี้จะเป็นเจ้าของร้านหลงเข้าใจว่าเป็นเฒ่าแก่ที่พอมีอายุมาโดยตลอด นางไม่ได้เดินเข้าไปใกล้แต่ใช้สายตามองสำรวจคุณชายท่านนี้พบว่าอีกฝ่ายแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีน้ำเงินเข้มคาดเข็มขัดสีน้ำเงินไว้ตรงเอวนอกจากนี้ที่เอวยังมีจี้หยกแกะสลักเนื้อดีห้อยประดับเอาไว้เส้นผมของเขาเป็นสีดำขลับดูอ่อนนุ่มคิ้วคมเข้มราวกับกระบี่เล่มคมในตาดอกท้อหนึ่งคล้ายดูเจ้าชู้เย้าวนเวลาที่เขามองผู้ใดก็ให้ความรู้สึกเหมือนจะยิ้มก็ไม่ยิ้มจะหน้านิ่งก็ไม่เชิงช่างเป็นชายหนุ่มที่มีเสน่ห์ยิ่งนักจมูกของเขาคมสันริมฝีปากหนาปานกลางทว่าให้ความรู้สึกเหมือนมีรอยยิ้มประดับอยู่บนริมฝีปากตลอดเวลา เขาทั้งหนุ่มแน่นรูปหล่อและร่ำรวยนี่คือต้นแบบหนุ่มรูปหล่อพ่อรวยจากยุคโบราณหลินเว่ยเว่ยคิดได้เช่นนี้ เจ้าคือผู้ที่ส่งผลชิงอบแห้งให้ร้านของข้าใช่หรือไม่ดูเหมือนว่าเถียนฟู่กุยจะมีการสนทนากับเขาไว้บ้างแล้วในตาดอกท้อของคุณชายอาภรณ์น้ำเงินหันมามองที่นางจากนั้นเขาก็ค่อยๆเดินเข้ามาหานาง หลินเว่ยเว่ยพยักหน้าเล็กน้อยนางยังโฆษณาสินค้าต่ออีกว่าพวกข้าไม่ได้มีแค่ผลชิงเท่านั้นแต่พรุ่งนี้ลูกท้ออบแห้งชุดแรกจะเสร็จแล้วไม่ทราบว่าคุณชายสนใจหรือไม่ เถียนฟู่กุยจึงถือโอกาสนี้เพื่อแนะนำให้ทั้งสองได้รู้จักกันเสี่ยวเว่ยนี่คือนายจ้างของพวกเราให้เรียกท่านว่าคุณชายหนิง เมื่อได้ยินเถียนฟู่กุยแนะนำจู่ๆนางเฝิงที่เงียบไม่พูดไม่จาอยู่นานก็เอ่ยปากถามว่าคุณชายตระกูลหนิงจากเมืองเหอโจวหรือ คุณชายหนิงในอาภรณ์สีน้ำเงินได้ยินเช่นนั้นก็เพ่งมองสตรีวัยกลางคนที่อยู่ในชุดผ้าเนื้อหยาบเขาเห็นว่านางดูสุขุมใจดีทั้งคำพูดคำจายังมีมารยาทจึงไม่กล้าดูหมิ่นนางเขารีบกล่าวว่าข้าไม่บังอาจถึงเพียงนั้นหรอกครอบครัวของข้าเป็นแค่เครือญาติห่างๆของตระกูลหนิงแห่งเหอโจวเท่านั้น นางเฝิงพยักหน้าอย่างเข้าใจ ตอนที่ฮ่องเต้เผชิญวิกฤตสงครามซึ่งเป็นช่วงยากลำบากที่สุดตระกูลหนิงแห่งเหอโจวได้รวบรวมกำลังคนในตระกูลรวมถึงเสบียงอาหารกักตุนไว้ใช้ในกองทัพได้เป็นปี หลังจากพวกเขาได้รับแต่งตั้งตำแหน่งใหญ่โดยฮ่องเต้แล้วพระองค์ก็ทรงแต่งตั้งหยงหนิงโหเป็นผู้นำตระกูลหนิงทั้งงอยังพระราชทานสมบัติล้ำค่ามากมายมหาศาลให้แก่เขาและทรงสอลักลายพระหัตถ์ลงในแผ่นจารึกว่าตระกูลหนิงเป็นผู้มีคุณธรรมสูงส่งเทียมฟ้าซึ่งตอนนี้แผ่นจารึกได้ถูกเก็บไว้ในหอบรรพชนของโจรตระกูลหนิงณเหอโจวตระกูลหนิงจึงเป็นตระกูลชั้นสูงในเมืองเหอโจวที่ไร้ตระกูลใดเทียบได้ หลินเว่ยเว่ยรู้สึกได้นานแล้วว่านางเฟิงผู้นี้ไม่น่าจะใช่คนธรรมดาเพราะมีกิริยามารยาทเรียบร้อยเวลาทำสิ่งใดก็ประณีตละเอียดอ่อนให้ความรู้สึกสง่างามไม่แน่ว่าก่อนเกิดสงครามนางอาจเคยเป็นคุณหนูในตระกูลใหญ่ก็ได้เช่นนั้นเป็นไปได้หรือไม่ว่าบัณฑิตหนุ่มก็เป็นคุณชายของตระกูลใหญ่ที่พลัดถิ่นจากภัยสงคราม หากพวกนางพลัดพรากจากคนในครอบครัวเพราะสงครามจริง แล้วเหตุใดไม่ไปตามหาญาติพี่น้องในเมืองหลวงทว่ามาลงหลักปักฐานณหมู่บ้านฉือลีโกหมู่บ้านนี้มีสิ่งใดน่าดึงดูดใจหรือถึงขั้นทำให้สองแม่ลูกยอมลงหลักปักฐานอยู่ในถิ่นทุรกันดารได้พวกนางอาศัยอยู่ที่นี่มานาน10 กว่าปีซึ่งบ้านใกล้เรือนเคียงที่สนิทสนมกันก็ล้วนเป็นผู้ลี้ภัยสงครามด้วยกันทั้งสิ้น หลินกูเหนียงสองแล้วเจ้าได้เอาตัวอย่างลูกท้อแห้งติดมาบ้างหรือไม่คุณชายหนิงมองไปยังหลินเว่ยเว่ยด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้มรอยยิ้มของเขาเสมือนสายลมในฤดูใบไม้ผลิช่างอบอุ่นและเผยให้เห็นถึงความจริงใจ หลินเว่ยเว่ยนำห่อกระดาษน้ำมันออกมา จากนั้นก็เปิดให้คุณชายหนิงดูตัวอย่างที่ข้านำมาวันนี้ยังมีความชื้นสูงหากตากไว้ในสภาพอากาศเช่นวันนี้อีกหนึ่งวันพรุ่งนี้ก็น่าจะนิ่มกำลังดี คุณชายหนิงรับเอาห่อกระดาษน้ำมันไว้จากนั้นก็หยิบลูกท้อขึ้นมาตรวจดูอย่างละเอียดสีสันของมันสดใสสวยงามเหมือนหยกเนื้อดีแค่ดมก็ได้กลิ่นหอมอ่อนๆลอยมาแต่จมูกกระตุ้นความอยากอาหารของผู้คนได้เป็นอย่างดีเขาลองชิมจึงพบว่ารสชาติของมันหวานอมเปรี้ยวซึ่งอร่อยเป็นอย่างยิ่ง ไม่เลวทั้งกลิ่นสีและรูปลักษณ์ล้วนสมบูรณ์แบบช่างเป็นท้อแห้งที่คุณภาพดีจริงๆพวกเราต่างก็เป็นคู่ค้ากันมานาน อีกทั้งคุณภาพของสินค้าที่พวกเจ้านำมาล้วนเชื่อถือได้ ดังนั้นยึดตามกฎเดิมเถิดข้าให้ราคาช่างละ350 อีแปะพวกเจ้ามีเท่าไหร่ข้าจะรับไว้ทั้งหมดหลินเว่ยเว่ยรู้สึกชื่นชมกับความใจถึงของคุณชายหนิงอยู่ไม่น้อย ต้องเข้าใจว่าปกติราคาของลูกท้อย่อมถูกกว่าราคาของผลชิงคราแรกนางยังนึกว่าจะโดนกดราคาด้วยซ้ำคาดไม่ถึงเลยว่าคุณชายหนิงไม่สนใจเงินน้อยนิดเหล่านั้นเขาเป็นพ่อค้าที่มีคุณธรรมสูงมาก หลินเว่ยเว่ยพยักหน้าอย่างพอใจแล้วกล่าวว่าผ่านไปอีกสักระยะบลูเบอรี่น่าจะสุกแล้วไม่ทราบว่าพวกท่านรับซื้อบลูเบอรี่อบแห้งหรือไม่ บอกข้าได้หรือไม่ว่าบลูเบอรี่คือสิ่งใดคุณชายหนิงทั้งสนใจและไม่เข้าใจในเวลาเดียวกัน หลินเว่ยเว่ยคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงตอบดูเหมือนที่นี่จะเรียกว่าหลานเหมยสามารถนำมาทำของหวานหรือนำมาตักแห้งได้จะกินเป็นของว่างหรือประกอบขนมหวานย่อมได้ทั้งนั้น ตระกูลหนิงมีกฎของตระกูลคือเมื่อลูกหลานในตระกูลมีอายุครบ16ปีบริบูรณ์ในครอบครัวก็จะมอบเงินซึ่งเป็นจำนวนไม่มากนักแล้วให้พวกเขาออกไปเผชิญโลกด้วยตนเองเพื่อเฟ้นหาคนที่สามารถเอาตัวรอดและขยายกิจการจนมั่งคั่งที่สุดมาสืบทอดกิจการหลักเดิมที่คนในตระกูลไม่ได้ให้ความสำคัญต่อหนิงตงเซิ่งมากนัก เช่นนั้นเขาก็คงไม่มาทำธุรกิจที่เขตเล็กๆเยี่ยงเริ่นอันแห่งนี้ เนื่องจากปัจจัยเรื่องเงินทุนและประสบการณ์หนิงตงเซิ่งจึงเปิดร้านขายขนมซึ่งสินค้าในร้านไม่ได้มีความหลากหลายนักหากทำเงินได้เพียงเล็กน้อยก็ถือว่าใช้ได้แล้วอย่าไปคิดเรื่องความร่ำรวยมั่งคั่งตั้งแต่วัยหนุ่มเช่นผู้อื่นเลย เมื่อมารดาของเขาที่เป็นอนุพันยาในจวนได้สิ้นลมพี่สาวร่วมมารดาเดียวกันที่แต่งงานออกไปแล้วจึงดูแลเอาใจใส่เขาเป็นอย่างดี นางให้เขายืมสินเดิมของตนเพื่อเปิดร้านสาขา2ในตัวอำเภอและบัดนี้ปัญหาใหญ่สุดของร้านก็คือการขาดแคลนสินค้า โดยเฉพาะปีนี้เกิดภัยแล้งอย่างรุนแรงทำให้ผลไม้ให้ผลผลิตที่ลดลงเป็นเหตุให้จำนวนของขนมหวานที่ทำจากผลไม้และผลไม้อบแห้งลดลงจนไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้ซื้อโชคดีที่เพื่อนบ้านของหลงจู้เถียนทำผลไม้อบแห้งอร่อยจึงช่วยบรรเทาวิกฤตของร้านไปได้มาก พอได้ยินว่าหลานเหมยสามารถนำมาทำผลไม้อบแห้งและของหวานได้หากเป็นขนมหวานก็จะเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคมากมาย ดังนั้นเขาจึงมองเห็นโอกาสทางธุรกิจอย่างรวดเร็วหากหลานเหมิบแห้งและขนมหวานที่หลินกูเหนียงเอ่ยถึงมีคุณภาพดีย่อมเป็นที่ต้องการของร้านข้าอยู่แล้วไม่ทราบว่ากูเหนียงพอจะทำตัวอย่างขนมส่งมาให้ร้านของข้าได้หรือไม่ ขนมหรือบ้านของพวกข้าไกลจากที่นี่มากลำพังใช้เวลาเดินทางก็นานกว่า 1-2 ชั่วยามแล้วข้ากลัวว่าหากส่งมาก็อาจทำให้รสชาติแย่ลงหรือเสียได้หลินเว่ยเว่ยแสดงออกอย่างชัดเจนว่าการทำขนมนั้นสิ้นเปลืองเวลาและพลังงานไม่น้อยซึ่งปัญหาใหญ่สุดก็คือขนมเนื้อนุ่มขนส่งยาก ข้าสามารถเช่าห้องในเมืองให้หลินกูเหนียงได้เจ้าจะได้มีสถานที่ทำขนมหลานเหมยสุดพิเศษโดยเฉพาะแม้ว่าเขายังไม่เคยเห็นขนมหวานที่หลินเว่ยเว่ยเอ่ยถึงแต่การที่นางบอกเช่นนี้ก็แน่นอนว่ามันคงไม่ได้ไปกว่าสินค้าชนิดอื่นของนาง หลินเว่ยเว่ยหันไปยิ้มอย่างเกรงใจให้อีกฝ่ายแต่สุดท้ายนางก็ปฏิเสธมารดาของข้ามีร่างกายอ่อนแอน้องชายของข้าก็ยังเด็กนักข้าไม่วางใจให้พวกเขาอยู่กันตามลำพังหรอก อีกอย่างคุณชายหนิงยังไม่เคยเห็นขนมที่ข้าเอ่ยถึงไม่แน่ว่าอาจทำให้ท่านผิดหวังก็ได้ เช่นนั้นรอให้ตัวอย่างขนมของกูเหนียงส่งมาก่อนเราค่อยเจรจาเรื่องนี้กันอีกคราหนิงตงเซิ่งไม่บังคับนางอีกเขาจึงพยักหน้ารับพร้อมรอยยิ้ม หนึ่งในตาดอกท้อมักถูกเปรียบว่ามีความโรแมนติกตามธรรมชาติ สองกูเหนียงแปลว่าแม่นาง